เกิดอะไรขึ้น อีฟ พุทธธิดาถูกแจ้งความทำผิดพรบคอมพิวเตอร์ งานเข้าสาวอีฟ พุทธธิดาซะแล้ว หลังบริษัทผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเข้าแจ้งความที่สน.พระโขนง จากกรณีที่พบผลิตภัณฑ์ที่อีฟขาย มีความคล้ายกับสินค้าบริษัทของตน ซึ่งมีลูกค้าสอบถามเข้ามาเป็นจำนวนมาก เนื่องจากคิดว่าเป็นสินค้าตัวเดียวกัน และยังพบว่าอีฟเคยรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของบริษัทตน แต่กลับมาขายผลิตภัณฑ์ที่ใกล้เคียงกันอีก ทั้งยังมีการโฆษณาว่าการป่วยของอีฟมีอาการดีขึ้นจากสินค้าตัวเอง ล่าสุด นายสร้างบุญแสงมณี กรรมการบริษัทดังกล่าวมาแจ้งความนั้น เพื่อปกป้องสิทธิ์ตัวเอง ไม่ต้องการทำให้ประชาชนสับสน ซึ่งผลิตภัณฑ์ของตนนั้นได้ร่วมมือวิจัยและพัฒนากับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้เริ่มจำหน่ายเมื่อเดือนกรกฎาคม หกสาม อีกทั้งได้ตรวจสอบประสิทธิภาพกับสถาบันไบโอเทคแล้วโดยแจ้งความผิดพรบคอมพิวเตอร์ นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ และประมวลกฎหมายอาญา ผู้ใดขายของโดยการหลอกลวงด้วยประการใดๆ ให้ผู้ซื้อหลงเชื่อในแหล่งกำเนิด สภาพ คุณภาพ หรือปริมาณแห่งของนั้นอันเป็นเท็จ ซึ่งทำให้ความน่าเชื่อถือในสถานการค้า สินค้าอุตสาหกรรมหรือพาณิชย์การของผู้ใดผู้หนึ่ง โดยมุ่งประโยชน์แก่การค้าของตนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับทางบริษัทดังกล่าวเผยอีกว่าเรื่องนี้สามารถไกล่เกลี่ยและยอมความกันได้ แต่ได้พึ่งตำรวจเพื่อช่วยในการไกล่เกลี่ย และเผยอีกว่าบริษัทนี้เสียความรู้สึกในมุมมองของผู้เริ่มต้นวิจัยที่ใช้สมองในการค้นคว้าล่าสุดทางด้านสาวอีฟได้เปิดใจกับทางนายเอนเตอร์เทนว่าได้รับทราบเรื่องที่บริษัทดังกล่าวแจ้งความแล้ว แต่ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ ขอปรึกษาทางทนาย พร้อมทั้งกำลังตรวจสอบหลักฐานต่างๆอยู่ ในฝ่ายของตนเองมองว่าเรื่องนี้ถ้าตนเองผิดจริง ทำไมฝ่ายดังกล่าวไม่ติดต่อมาหาตนเองโดยตรง น่าจะมีการแจ้งให้ทราบก่อน ยืนยันไม่รู้จัก และเป็นเพื่อนกับเจ้าของบริษัทตามที่ข่าวออกมาก่อนหน้านี้ หากตรวจสอบหลักฐานว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง อาจจะปรึกษาทีมกฎหมายให้ดำเนินการกลับ เพราะตนเสียชื่อเสียง พร้อมเมื่อไรจะออกมาแถลงข่าวพร้อมกันเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com